ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนในการปรับแต่งชิ้นงานให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อเราทำการ make group หรือทำให้ชิ้นงานเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว เมื่อเราต้องการที่จะแก้ไขเราสามารถทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตัวอย่างเช่นทำการเปลี่ยนสี ก็สามารถทำได้นะครับ เช่น สีเหลือง ดังนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งผมจะขอใช้สีเดิมไปก่อน โดยในขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นการปรับแต่งให้มีความสวยงาม จะเป็นการปรับแต่งรายละเอียดบางส่วนนะครับ เช่น แสงเงานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มแสงเงา ก็สามารถคลิกไปได้ที่แถบเครื่องมือนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ Show Hide Shadow นั่นเองนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาก็จะปรากฏเงาขึ้นดังนี้นะครับ โดยเรานั้นยังสามารถทำการปรับเงาให้มีรูปร่างและระยะเวลาตามที่เราต้องการได้โดยการคลิกที่กล่อง Shadow Setting นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการปรับเงาให้ได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เช่น Time ก็จะเป็นการปรับตามเวลาของแต่ละวัน โดยการคลิกเลื่อนจะสังเกตได้ว่าเงานั้นมีการเปลี่ยนแปลงตามระยะเวลาของแต่ละวันนั่นเอง หรืออาจจะคลิกไปที่ Date ก็คือวันที่ต่างๆ ตามเดือนต่างๆ นั่นเองนะครับ ดังนี้ หรืออาจจะเป็นการปรับลายความแสงสว่างหรือความมืดแสงก็สามารถปรับได้ในส่วนของ Shadow Setting นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการเงาก็สามารถคลิกที่ Show Hide Shadow อีกครั้งเพื่อเป็นการปิดเงาที่เราได้ทำการเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเอง ส่วนการนำเสนอผลงานนั้นเราสามารถที่จะทำการดูมุมมองต่างๆของชิ้นงานได้โดยการแบ่งซีนต่างๆ ซึ่งสามารถแบ่งซีนได้โดยการคลิกที่เมนู Windows จากนั้นทำการเลือกซีนจะปรากฏหน้าต่างซีนขึ้นมา โดยหน้าต่างนี้เมื่อเราทำการคลิก เมื่อเราต้องการที่จะเพิ่มซีนก็สามารถคลิกที่ Add Scene จะปรากฏซีนที่ 1 คลิกต่อไปเรื่อยๆ จะปรากฏซีนที่ 2 และ 3 เป็นต้น โดยเมื่อเราไม่ต้องการซีนใดซีนหนึ่ง เราสามารถคลิกที่ซีนนั้นแล้วทำการลบออก แล้วทำการคลิก Yes จะสังเกตได้ว่าซีนที่ 3 นั้นที่เราไม่ต้องการนั้นก็จะหายไปนั่นเอง ส่วนเครื่องมือ Update Scene จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการอัปเดตในซีนหรือในการปรับมุมมองต่างๆ หรือเราสามารถทำการแก้ไขชื่อในซีนต่างๆ ก็สามารถทำได้โดยการเปลี่ยนที่ช่อง Name นั่นเอง ส่วนช่อง Include in Animation จะเป็นการเลือกเพื่อให้แสดงหรือไม่ให้แสดงแบบ Animation นั่นเอง โดยตัวอย่างเช่นดังนี้ เช่นซีนที่ 1 นั้น จะทำการปรับมุมมอง ด้านนี้ก็ให้คลิกไปที่ซีนที่ 1 เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงชื่อ เช่น ด้านหน้า จากนั้นทำการกด Enter ซีนที่ 2 คลิกที่ซีนที่ 2 เพื่อทำการปรับมุมมอง เช่น ด้านบน จากนั้นทำการคลิกเพื่อเปลี่ยนชื่อ บน จะสังเกตได้ว่าซีนที่ 2 นั้นจะยังคงเหมือนกับซีนที่ 1 อยู่ ซึ่งก็จะเป็นการอ้างอิงจากซีนที่ 1 นั่นเอง โดยเมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงซีนที่ 2 แล้วจะต้องทำการคลิกที่เครื่องมืออัปเดตซีนเพื่อทำการเลือกในมุมมองที่เราเปลี่ยนล่าสุดหรืออัปเดตล่าสุดนั่นเอง ทำการคลิกที่ปุ่มอัปเดต ก็จะปรากฏด้านบนของมุมมองที่เราทำการบิดมุมมองไปนั่นเอง ทำการคลิกด้านหน้า ด้านบน เป็นต้น เราสามารถทำการเพิ่มซีนเข้าไปได้ จากนั้นทำการปรับมุมมอง ตามที่เราต้องการ เช่น ด้านล่าง จากนั้นทำการตั้งชื่อ Enter แล้วทำการอัปเดต ก็จะเป็นการแสดงด้านล่างของวัตถุนั่นเอง เป็นต้น ซึ่งจะเป็นแถบนี้ หรืออาจจะใช้กลุ่มเครื่องมือวิวในการปรับมุมมองเพื่อให้สะดวกในการทำงานมากยิ่งขึ้น ก็สามารถทำได้เช่น ด้านหน้าสามารถคลิกที่เครื่องมือวิวโดยคลิกที่เครื่องมือ ISO ก็จะเป็นการปรับมุมมองให้เป็นด้านหน้านั่นเอง ดังนี้ ปรับเป็นด้านหน้า จากนั้นคลิกอัปเดต โปรแกรมก็จะทำการปรับไปยังมุมมองด้านหน้าให้ ส่วนด้านบนก็สามารถทำการคลิกที่เครื่องมือ View โดยเลือกที่ Top ก็จะเป็นการปรับในมุมมองด้านบน จากนั้นทำการอัปเดต และด้านล่างก็สามารถทำการใช้เครื่องมือ View ในการปรับเพื่อให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เช่น Right จะเป็นในส่วนแสดงของด้านขวานั่นเอง เป็นต้น จากนั้นสามารถทำการเปลี่ยนชื่อ แล้วทำการอัปเดตชิ้นงาน โปรแกรมก็จะแสดงด้านหน้า ด้านบนและด้านขวา ซึ่งในส่วนของ Include in Animation นั้นจะเป็นการแสดงในส่วนของ Animation เมื่อเราทำการ Export ออกไปเป็นไฟล์ Animation นั่นเอง ตัวอย่างเช่นเมื่อทำการคลิกเครื่องหมาย Include Animation ที่ด้านขวาออก จะสังเกตได้ว่าจะปรากฏวงเล็บขึ้น นั่นก็คือในส่วนของไฟล์ด้านขวาเมื่อทำการ Export เป็นไฟล์ Animation แล้วในส่วนด้านขวาจะไม่แสดงออกมานั่นเอง ตัวอย่างนี้จะทำการ Play Animation เพื่อเป็นการยกตัวอย่างนั่นเอง ดังนี้ ซึ่งโปรแกรมนั้นจะทำการเล่นเฉพาะด้านหน้าและด้านบนเท่านั้น ในส่วนของด้านขวา นั้นจะไม่แสดงออกมานั่นเอง ซึ่งเมื่อเราต้องการที่จะให้ด้านขวานั้นแสดงออกมา เราก็สามารถทำการติ๊กถูกที่ช่อง Include in Animation ก็จะเป็นการแสดงทั้ง 3 ส่วนนั่นเอง ดังนี้เป็นต้น แสดงด้านบน ด้านขวา และในส่วนของด้านหน้า ก็จะเป็นการแสดงทั้ง 3 ส่วนของ Animation เมื่อเราทำการ Export ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ Animation นั่นเอง ซึ่งในส่วนของการสร้าง LED ก็สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังที่กล่าวมาและสามารถเพิ่มแสงเงาได้และการนำเสนอด้านต่างๆตาม รวมถึงการนำเสนอชิ้นงานในด้านต่างๆ ดังนี้นั่นเอง